ไมซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ เช้านี้นุชไปซื้อแลคตาซอยมาค่ะ เพราะมีผู้ใหญ่ใจดีชื่อพี่น้ำ อยู่ที่อเมริกาเป็นคนจังหวัดลำปางค่ะ อุดหนุนขนมของนุช สี่สิบ กล่องนะคะ แล้วก็พี่เขาให้ไปซื้อแลคตาซอยนะคะแลคตาซอยกับข้าวข้าวหนมนะคะ เอามาใส่เป็นชุดหนึ่งแล้วก็เอาไปถวายที่วัดนะคะ ถวายพระสงฆ์กับสามเณรค่ะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ พี่เขาอยากให้แจกคนที่มาทำบุญที่วัดค่ะ ทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เพราะว่าตรงกับวันกาดเมืองแสนหวีนะคะ ผู้คนที่มาที่วัดก็จะไม่ค่อยมีเยอะนะคะ นุชก็เจอแค่ไม่กี่คนเองนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ นุชก็เลยเอามาทำบุญนะคะ เอามา ส่วนที่เหลือนะคะ นุชก็เลยเอามาแจกให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้านค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็แพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทำบุญที่วัดแล้วค่ะ นุชก็เลยใช้สามล้อนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวพร้อมนะคะ ไปที่วัดหนองโอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดหนองโอนนะคะ หมู่บ้านหนองโอน วัดหนองโอนนะคะ เมืองแสนหวีนะคะ ตรงนี้นะคะ นุชก็จะไม่ไปที่วัดเก่านะคะ นุชไปที่วัดที่สร้างใหม่นะคะ เพราะว่าเจ้าอาวาส อยู่ที่นี่นะคะ ต้องขออภัยนะคะ นุชจะพูดศัพท์พระสงฆ์ไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะว่า ไม่ไม่เก่งจริงๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ จะมีเศษระเบิดนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นอาคารที่เรามาตักบาตรกันทุกๆวันพระนะคะ ก็จะโดนหนักแบบนี้เลยนะคะ ตอนนั้นนะคะก็คือพระสงฆ์ก็จะไปอยู่ต่าง ต่างวัดกันหมดนะคะ ตอนนี้นุชก็มาเตรียมนะคะ มาเตรียมสำหรับถวายนะคะ นุชจะถวายที่เจ้าอาวาสทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าสามเณรจะไม่อยู่ครบนะคะ นุชก็เลย ทำบุญแบบนี้ทีเดียวเลยนะคะ ในนี้นะคะ นุชจะใส่เป็นซองนะคะ ซองละ ห้าพัน จาร์ค่ะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวแตกนะคะ ก็คือจะเป็นประเพณีของไทยใหญ่นะคะ เวลาเราทำบุญก็จะมีดอกไม้แล้วก็ข้าวแตกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยกไปถวายนะคะ ถวายให้กับพี่น้ำค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญให้กับพี่น้ำด้วยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแล้วก็ทำบุญนะคะ ทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าพี่น้ำเป็นคนแรกนะคะ ที่ทำบุญนุชก็จะเล่าแบบนี้นะคะ ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะอึ้งนะคะ บอกว่าติดต่อกันยังไง เพราะว่าทุกคนที่นี่บางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่านุชทำ YouTube นะคะ เขาก็บอกว่า มีมีด้วยหรอนะคะ ทุกคนเขาไม่คิดว่าคนคนจากต่างประเทศหรือว่าต่างเมืองนะคะ สามารถทำบุญแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าพี่เป็นคนแรกจริงๆนะคะ นุชก็เลย ที่นี่นะคะเขาก็จะ ให้พรนะคะ ทุกๆคนนะคะ ส่วน ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ จะให้พรให้พรให้กับพี่น้ำด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ นุชก็ สวด สวดขอขมานะคะ ขอขมาและก็แผ่เมตตาด้วยนะคะ ตรงที่วัดนะคะ หลังจากที่วัดแล้วนะคะ นุชก็จะแจกจ่ายในหมู่บ้าน เสร็จตอนเช้านี้เลยนะคะ นุชก็ทำหมด แจกจนหมดนะคะ นุชอาจจะพากย์เสียงไม่ถึงจบคลิปนะคะ เพราะว่านุชอยากให้ดูบรรยากาศค่ะ อันนั้นตาตีหันได้หันนะ
ในตาที่หอ
ตาตีหอ
เอาปุ๋ยกับเหนียว
อ๋อปุ๋ยกับอันนี้ทำ อันนี้ทำ <laughs> จากกาปลาค่ะ
อ๋อ
เออ เอาค่ะ
ได้กินได้ดู
เอาค่ะ
เพชรระดับแต่ตั้งไหนไปตั้งไหน
สาธุค่ะ
กาเขาหาเงินก็เลย
อ๋อตั้งเมืองไทยเป็นอ๋ออันนี้
ยามยาน่ะอันเป็น อีหนูเฮาเลยมาหลู่ปัน
สาธุเฮ็ดค่ะ อันนี้ค่ะจากกาค่ะ
เออกุศลกุศลค่ะให้อยู่ดีมีเงิน
จงค่ะ
ให้รอดเพรอดหลาน
อ๋อค่ะ มาค่ะค่ะเตจากกาค่ะนี่ก่อน <coughs> เดินค่ะ
อ๋อ
จากกาก็ทงทงค่ะใน
จอมจอมจอมกุศลกุศลอาเกียวฟันดีเฮอเห็นอะไรอยู่
พี่น้องพี่น้องคนไทยเขาอ่ะ
อ๋อ
เอ่ออยู่อเมริกัน
เออเอออะไรอยู่ที่กินหวานอะไรเขียวมันใคร
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะอะไรกินได้หลู
อ๋อค่ะจงค่ะ
ต้องไปค่ะ
อ๋อ จากการลุงมนจ้อง
ตัวมัน
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ อ๋อค่ะจงค่ะ จ้องได้มาป้อยแน่มีลูกอ่อนแฮะ กำเด็กเอามาบันแทงจ้อง ลูกนี่แหละ แม่เขาได้กินอะไรกินอะไรได้มหัว เฮ็ดพังล่ะ เออ
จ้วงพาน่ะว่าละจ้วงพาจ้วงพา
เอาค่ะเฮ็ดอันนั้นน้ำตายิงหวยให้ละห่ำใครฮะดอ เออ ปลาที่เฮ็ดกินนั่นห่ำ
ก่อน
อ๋อปลาก้อน โอเคต่างว่าหนังมันหลีน่ะ เอาค่ะ
นะก็เลยดูได้ตั้งได้วางได้ท่องมาเช่นในตั้งมือตั้งสองเขาเงินเขาว่า นำนมนำสังเช่นในในก็อะไรของแม่ทางใช้การแข่งในก็เลยกินอะไร อะไรอยู่ดีมีเงินหางดีทุกคนอายุยาวยืนนะ
สาธุค่ะ
ก็เลยพี่น้องอยู่ตั้งเมืองไทยเออเด็กคน
สาธุค่ะ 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 เอาค่ะ อ๋อ
ยา
สาธุค่ะ สาธุค่ะ จวกแฮจากกากันก่อนอ๋อเขาก็ว่าคุณ ลุงเย็นปู่เย็นโทงแฮ ใครยาค่ะเลย
อ่าคิงเทาเทาเนี่ยจังลูกนั่นเนี่ย
ไอ้ เอาค่ะ ไก่ เอ่อ จากก้าค่ะในขมุนค่ะ เอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ธุค่ะ อ๋อ <laughs> เอาค่ะ ขมุนแหเป็นโหนแหค่ะว่ะ อ๋ออ๋อ เอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะเอาค่ะจมค่ะ นาย อยู่ก็เหลียวค่ะนี่ร้านนายแรง
เออ
มา มาตอนขมุนนายฮะว่ะก้นเมืองไทยเขาจากกามาว่ะ
เออเจอ
อ๋อ
เอ้ยหนูต้องแน่
อ่านายฮะก็
เออ
อันนั้นค่ะ
กูถูกูถูกูถูพี่ว่าพี่ถูดีกินนั่นก็ดีแค่แค่ รถพี่หลอนพี่กังหนังกังนะ กูถูเมียเมีย
สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะจากกาขมุนค่ะว่ะตั้งเมืองไทยเปิดจากกามา อาเปแฮะในตานายฮะเอออืม เอาค่ะ เอาค่ะ สาธุค่ะ เอาค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ อ๋อ อ๋อ สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ ม่วงเมตตาค่ะเมืองไทยเป็นจากกามาอ๋อ
ไทยจากการเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
ส่วนยายสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเป็นมะเร็งนะคะ นุชก็เลยให้ ห้าพัน จาดค่ะ